สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่บนรถไฟฟ้า BTS นะครับ กำลังจะไป โรงแรมเบิร์กเล่นะครับเบิร์กเล่เพื่อ live streaming ถ่ายทอดสดนะครับ การเดินพาเหรดของสาวงามนะครับ นางงาม 60 กว่าท่านนะครับ ที่รวมเอานางงาม มาจาก ทั่วประเทศนะครับ มาเดินพาเหรดพรมแดงนะครับ <coughs> โปรดติดตามชมการไลฟ์สดเวลา ทางช่อง Star Variety Lao นะครับ YouTube นะครับ 18.00 นะครับ 6โมงเย็นนะครับ Ladies and gentlemen, I am staying here is BTS bus train นะ I am go to the hotel Berkeley Hotel ประตูน้ำ Go to the live streaming Beauty Legend 2020 Crown Lady Crown Red carpet
สถา นีต่อไป
red carpet
ห้าแยกลาดพร้าว ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครได้ที่สถานีนี้
60 people, 60 crowd. Please live streaming
โดยประตู รถ
Star Variety Lao live streaming at time
Next station
6 p.m.
ห้าแยกลาดพร้าว
Please follow me.
Interchange with MRT.
Star Variety Lao subscribe please.
Doors open on the right hand side of the train.
6 p.m. โอเค ก็ช่วง6โมงเย็นนะครับ เจอพบกับการไลฟ์สดนะครับ ท่านจะพบกับนางงามที่มาจากหลากหลายเวทีมาทั่วประเทศนะครับ มารวมตัวกันเดินพรมแดงนะครับเขาเรียกเดิน ขบวนพาเหรดพรมแดง ที่โรงแรมนะครับ เดี๋ยวพบกันนะครับ ผมเตรียม กำลังนั่งรถไฟฟ้าอยู่นะครับ ไปรถไฟฟ้าอยู่ สวัสดีครับ